เลยละกันนะคะ
ล่าสุดค่ะพาลูกไปเที่ยวปะกูดขึ้นเครื่องเป็นไงคะ
ครับผม ก็เป็นครั้งแรกของเขาที่จริงๆจริงๆจะเรียกว่าเป็นครั้งแรกของทุกอย่างก็ได้ครั้งแรกที่ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกที่นั่งเรือ
ค่ะ
ครั้งแรกที่นั่งรถกอล์ฟก็ลุยๆครับสนุกดี
เออทำไมถึงแบบเป็นทริปนี้พาลูกไปทัวร์อย่างนี้คะ
ใช่จริงๆคือเราหนึ่งเราต้องไปถ่ายรายการของเราด้วยใช่ไหมแล้วเราก็ถือโอกาสได้ไปพักผ่อนของเราด้วยแล้วก็จริงๆมันเป็นโอกาสหนึ่งที่ดีที่ได้เหมือนได้ทดสอบแหละว่าถ้าเกิดเราพาลูกๆขึ้นเครื่องบินเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่าด้วยประสบการณ์เองในการเดินทางผมก็เห็นหลายครอบครัวที่พาเด็กๆเนี่ยขึ้นเครื่องบินจะค่อนข้างมีอุปสรรค
ค่ะ
แล้วก็เด็กๆก็จะค่อนข้างร้องเยอะ อาจจะด้วยเหตุผลต่างๆนานาแต่เราก็พยายามวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาร้องกันเพราะอะไรอาจจะเป็นด้วยแรงกดอากาศหรืออะไรหลายๆอย่างคราวนี้เนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราต้องทำยังไง เราก็จะมีเหมือนเขาเรียกว่าอะไรล่ะ การวิเคราะห์ว่าถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่าโอเคเขาเจ็บหูนะเจ็บหูยังไงเจ็บหูต้อง ถ้าเป็นคนปกติก็คือต้องกินน้ำหรือว่าต้องกลืนน้ำลายแต่เราไม่สามารถบอกเด็กได้ว่าโอเคลูกลูกกลืนน้ำลายลูกไม่รู้ลูกไม่เข้าใจใช่เราก็คือให้เขาเนี่ยกินนมหรือดูดจุ๊บจุ๊บพอดูดจุ๊บจุ๊บมันก็จะ
พูดก็ยังไม่เก่ง
มีการกลืนมีการกลืนมันก็จะทำให้เขาเนี่ย
ไม่ได้มี
ดีใช่ก็ไม่ร้องเลยครับผมดีมาก
คือทริปนี้แบบสบายไปตอนที่ขึ้นเครื่องไปก็โอเค
ใช่ใช่โอเคทั้งไปและกลับ
ตอนแรกก่อนที่จะขึ้นเครื่องพ่อแม่แอบกังวลใจไหมคะ
แอบลุ้นแอบลุ้นนิดนึงแต่อย่างที่บอกแรกๆคือจริงๆทริปนี้เป็นทริปที่ถือว่าเป็นการทดลองที่ดีเพราะว่าเครื่องบินเล็กเครื่องบินนั่งได้แค่8ที่เพราะฉะนั้นมีแต่พวกเรากันเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดร้องหรืออะไรก็ตามเรายังโอเคดีกว่าที่ไปนั่งเครื่องบินใหญ่ที่มีผู้โดยสารเยอะแยะไปหมดเลยแล้วเราก็แบบว่าเวลาเราเห็นเด็กร้องหรืออะไรเงี้ยบางทีเราก็แบบว่าเราก็กลัวนะว่าจะไป
ค่ะ
รบกวนคนอื่นเขาอันนี้ก็เป็นเหมือนการฝึกที่ดีครับ
อันนี้เป็นเกี่ยวอีกทางนึงเลยไหมคะว่าแบบพอเราจะทดสอบลูกก็เลยไปแบบ private jet ไปเลย
ไม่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  มันเป็นเครื่องบินเล็กอันนั้นเพราะว่าโรงแรมเขาใช้เครื่องบินเล็กอันนั้นอันนั้นเป็นเครื่องบินของโรงแรมไม่ใช่เป็น private jet ของใครเลย
ค่ะ
เราไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรตรงนั้นด้วยเราไปโรงแรมเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องไปเครื่องบินของโรงแรมตามนั้นครับ
อืมอันนี้คือ ก็จะมีดราม่าออกมาว่าแบบว่าเหมาะหรือยังในลูกไปแบบ2-3
ครับผม
เดือนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับก็ ผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ก็ happy ดีครับทุกอย่างโอเคเลย
อืมแอบมีอ่านคอมเมนต์อะไรเงี้ย
มีความสุขดี ไม่ไม่จริงๆเรื่องดราม่านี่ผมเพิ่งทราบณ
เพิ่งทราบเลย
ตรงนี้เลยว่ามีอะไรพวกนี้ด้วยแต่ด้วยความที่บ้านของเราเป็นบ้านที่ชิลมากแล้วก็สบายๆตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเราสองคนผมกับกี้คุยกันว่าเราต้องมีความสุขนะกับการที่เรามีครอบครัวตรงนี้เราทำอะไรเราต้องทำออกมาให้เต็มที่แน่นอนทุกอย่างเราต้องการออกมาให้ดีที่สุดสำหรับครอบครัวเราแล้วก็ลูกของเราอยู่แล้วแหละแต่ต้องห้ามเครียดห้ามกดดันเราต้องอย่างน้อย มีความสุขกับตรงนี้
กับกี้เองก็ไม่ได้มีการพูดคุยเพราะเขาก็เคยให้สัมภาษณ์ไป
อ๋อเนี่ยครับผมเพิ่งทราบพร้อมกันวันนี้เลยครับผมว่า
แสดงว่าครอบครัวเราก็ไม่ได้แบบเก็บเรื่องแบบอะไรมา
ไม่ไม่ไม่ถ้าผมแอบคิดว่าถ้าเกิดมันไม่แบบว่าซีเรียสมากขนาดนั้นเขาก็ เนี่ยทุกเขายังไม่พูดให้ผมฟังเลยผมก็ไม่ทราบใช่
อย่างการเลี้ยงลูกสไตล์เราก็เหมือนแบบว่า
สบายๆ
ลุยๆใช่ไหมคะ
ด้วยความที่เราเป็นคนชิลๆเนาะแล้วก็อย่างที่บอกผมกับกี้ตกลงกันว่าเราต้องมีความสุขให้ได้กับครอบครัวใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาโดยที่เราไม่เสียความเป็นตัวตนของพวกเราไปด้วยไม่เสียอะไรหลายๆอย่างไปแล้วก็มีสร้างความสุขให้ได้เพิ่มมากขึ้นแต่ยังไงก็ตามที่เราคุยกันอีกอันนึงก็คือเราอยากที่จะเลี้ยงลูกให้ค่อนข้างสมบุกสมบันนิดนึงไม่ใช่ว่าประคบประหงมหรือว่าห้ามอะไรไปหมดเลยเพราะว่าจริงๆแล้วที่เห็นมาจากครอบครัวคนอื่นเพื่อนๆหรือคนสนิทหรืออะไรก็ตาม บางทีมากเกินไปก็เขาก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเราต้องให้เขาแบบว่าได้มีภูมิได้เจอได้อะไรบ้างแล้วก็ทุกอย่างที่เราทำ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแน่นอนลูกของเราครั้งแรกในชีวิตเราต
ดีที่สุด
้องรักแล้วก็ต้องดูแลเต็มที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นทุกอย่างผมปรึกษาคุณหมอตลอดเวลาว่าอะไรได้อะไรไม่ได้อะไรควรอะไรไม่ควรอยู่แล้ว
แต่เหมือนสองตัวเล็กคุณเลี้ยงง่ายมาก
ใช่โชคดีมากครับ
เป็นไงบ้างคะคุณพ่อแอบมีหนึ่งวันที่อยู่กับเบบี
ก็ใช่ได้ดูเทปใช่จริงๆก็สนุกดีแล้วก็อย่างที่บอกเหมือนเราได้เติบโตไปด้วยกันลูกๆเขาเติบโตเราเห็นเขาก็เติบโตเราก็เติบโตไปด้วยเพราะว่าเราก็ไม่เคยมีประสบการณ์ตรงนี้มาก่อนเราก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างไปพร้อมกับเขาเนี่ยแหละ
อย่าง
ก็สนุกดี
เราก็ทั้งทำงานแล้วก็แบ่งเวลาในการเลี้ยงลูก
ทำงานอยู่ครับผมก็ทำทุกวันครับก็มีความสุขดีแต่แค่อาจจะได้ไปต่างจังหวัดน้อยลงทัวร์คอนเสิร์ตต่างจังหวัดอาจจะแทบไม่ค่อยมีช่วงนี้
ค่ะอันนี้คือเราก็ขอไว้เลยค่ะ
ใช่ ครับผม
กับลูกเป็นกำลังใจให้ตัวเรายังไงบ้างคะในการทำงาน
อยากอยู่ใกล้ๆกับเขา ก็ หลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปเลยก็เห็นได้ชัดก็คือผมนอนเร็วขึ้นปกติด้วยงานของเราเองเราก็จะนอนเกือบเช้านะครับตอนนี้ผมก็ประมาณเที่ยงคืนเนี่ยผมนอนแล้วถ้าไม่มีคอนเสิร์ตนะเที่ยงคืนผมนอนแล้วแล้วผมก็จะรีบตื่นเช้าให้ได้มากที่สุด 7-8 โมงผมตื่นแล้วเพื่อที่จะมาอยู่กับลูก
ค่ะ
แล้วก็เคลียร์ทุกๆอย่างเสร็จปุ๊บค่อยไปทำงาน
ถือว่าคล่องหรือยังคะการเป็นคุณพ่อมือใหม่ของเรา
ผมว่าได้ถ้าจะคล่องถ้าพูดคำว่าคล่อง มันอาจจะยากนิดนึงถามว่าทุกวันนี้สนุกมากแล้วก็โอเคครับโอเค
สลับกันกับกี้ยังไงคะกี้เขาก็ full time ไปเลยไหมคะ
กี้ไม่คืออย่างนี้ครอบครัวเรายังทำงานตามปกติผมยังทำงานทุกวันอยู่ปกติกี้อาจจะรับงานน้อยลงหน่อยนะครับและละครอาจจะยังไม่ได้เล่นเพราะว่าละครต้องไปอยู่เลยเขาก็จะรับงานที่เป็นช่วงสั้นๆสมมุติออกไปไม่กี่ชั่วโมงอ่ะไปกลับมาอยู่กับลูกได้เพราะว่า main point ของกี้เลยคือกี้ต้องให้นมด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นอาจจะไปไหนไกลๆลำบากเพราะว่าเขาต้องเนาะต้องอยู่ให้นมตรงนี้แล้วก็ ครับสนุกดีมีความสุข
แต่เราก็ชอบเหมือนแบบแอบแกล้งลูกถ่ายรูปโจ๊กๆขำๆอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อ๋อเรา ก็ ใช่ๆเราก็อย่างนี้แหละสไตล์บ้านเรา
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ